หมอดีประชาชนมีวินัย
อะไรอะไรก็ดีหมด
เหมือนอย่างกับอบต.นี้
อบต.บ้านใหม่
ต้องยกให้เขาคนนี้
คนนี้ <laughs> สุดยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ของ การรบรุกกับ โรคโควิด แต่เป็นการรบรุกในเชิงรุกของพื้นที่ นั่นคืออบต.บ้านใหม่ แล้วก็ประสานกับโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาตลอดเวลา เข้าสู่ระบบที่เรียกว่าสามารถตรวจเช็คและก็ติดตามนะครับ สุ่มหาคนที่เป็นคนที่กำลังเป็น และคนที่หายแล้ว นี่คือการทำงานเชิงรุก ที่เราต้องยอมรับนับถือนะครับ ต้องเรียนถามคุณหมอ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาก่อนนะครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อบต.บ้านใหม่หรือในส่วนอื่นๆเองก็ตามแต่ เราสามารถจะรับมือกับมัน ไหวไหมครับโควิดนะฮะ
ค่ะ ถ้าสำหรับแนวทางการดำเนินงานของอบต.บ้านใหม่เนี่ยต้องถือว่าสามารถดูแลประชาชนในพื้นที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะคะ คือบ้านใหม่เนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่ที่การระบาดเนี่ยเริ่มจะเป็นขาขึ้นแบบชันๆนะคะ น่าจะสักประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคนไข้หมดทั้งอำเภอเนี่ยน่าจะสักประมาณยังไม่เกินพัน บ้านใหม่เริ่มขยับตัวแล้ว
อำเภอเมืองเนี่ยนะ
นะคะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ
คือบ้านใหม่เริ่มขยับตัวแล้ว แล้วก็เริ่มมาคุยกันถึงเรื่องระบบ ว่าถ้าเราจะทำศูนย์พักคอยของตำบลบ้านใหม่เนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากยังไงนะคะ
ครับ
เชิงโครงสร้าง เชิงระบบ การคัดเลือกเคสว่าเคสแบบไหนที่จะเข้ามา จะต้องเริ่มต้นยังไง การจัดการขยะเรื่องอาหารเนี่ย ท่านนายกดูแลมาตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็คือทางทีมโรงพยาบาลก็ลงมาช่วยเป็นผู้ให้คำปรึกษาในเบื้องต้น พอระบบเซตตัวดีหมดแล้วเนี่ย คือทางทีมพื้นที่ก็เป็นคนดำเนินการเองต่อตลอด งั้นถ้าถือว่าถ้าโฟกัสลงเฉพาะในพื้นที่ของตำบลบ้านใหม่เนี่ย ถือว่าดูแลได้ดีมากๆ ท่านนายกดูแลครอบคลุมหมดทั้งคนไข้ที่อยู่ที่ศูนย์พักคอยรวม แล้วก็ทั้งที่อยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
นะครับ
ถ้าทำแบบอบต.บ้านใหม่
เอาอยู
เอาอยู่
่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทเนี่ยเหมือนกัน แต่การบริหารจัดการ มุมมองต่อสถานการณ์นั้น ผู้บริหารแต่ละคนก็แตกต่างกัน นะครับ ต้องเรียนถามนายกอบต.บ้านใหม่นะครับว่า ทำไมท่านถึงได้ ไวต่อเรื่องนี้นะครับพอมันนั่นก็ฉับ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 ไปฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้โรคระบาดมา จากจีน
ครับ
มันก็มีข่าวสารวนไปเรื่อยจากต่างประเทศไปอเมริกาไปยุโรปสุดท้ายเนี่ย มาจบที่อินเดีย ซึ่งอันนั้นน่ากลัวมากเพราะว่าส่วนใหญ่นั่นแล้วก็ระบาดกลายพันธุ์ที่นั่น
อ่า
พอกลายพันธุ์ที่นั่นเนี่ยมันก็ติดง่าย
ครับ
พอติดง่ายเนี่ยมันก็เริ่มมาเคสแรกตอนนั้นผมก็เริ่มวางแผนแล้วจินตนาการไว้ก่อนว่า
อืม
ถ้ามันเกิดกับบ้านใหม่เนี่ยผมจะทำยังไงผมก็วางแผนไว้ในใจแล้วก็
อืมอืม
ค่อยๆดูว่าเรามีอาคารเรามีบุคลากรเรามีเงินที่พอที่จะสู้มันได้ไหม เราก็จินตนาการไว้ก่อนพอดีมาเกิดเคสแรกวันที่14 เมษายน
อืม
ซึ่งเป็นชุมชนในอาดของผมเนี่ย100 คน วันนั้นผมก็สั่งปิดเลย ชุมชนนั้นเรายังไม่มีศูนย์พอสั่งปิดเราก็เลยเข้าใจว่า พอมันแพร่เชื้อแล้วเนี่ยบ้านนึงเนี่ยบางคนนอนอยู่20 คนในบ้านนั้น 4-5 บ้านเนี่ย100 คน เราไม่สามารถแยกคนออกไปได้ เรารอรถจากโรงพยาบาลวันนั้นน่ะ3 วัน
อืม
เราเริ่มรู้แล้วว่าโรงพยาบาลเริ่มอึดอัด
ครับ
เราก็เริ่มวางแผนแต่ผมก็ใช้เงินสปสช.เคลียร์ตรงนั้นไปจนจบ พอจบเสร็จแล้วเราก็วางแผนว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกเนี่ยเราจะทำยังไงก็ เรียบเรียงว่ามีอาคารเรามีอาคารของเราอยู่แล้วเรามีบุคลากรเรามีเงินที่เหลืออยู่จัดการ พอเริ่มระบาดหนักเสร็จผมก็เรียกผู้นำทั้งหมดมาประชุมว่า ผมจะทำศูนย์ถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บเราทำเลย
อืม
ผมก็เลยปรับปรุงศูนย์ตรงนี้ได้ภายใน10 วันเสร็จ เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมก็เดินดูอยู่แล้ววางแผนไว้อยู่แล้วเรามีเม็ดเงินอยู่แล้วเรามีทางออกเรื่องการใช้เงินอยู่เรามีงานใช้เงินอยู่3แนวทางจากสวทช.เราก็ใช้ จากงบประมาณเราก็ใช้ จากของกองทุน1 บาทที่บ้านใหม่มีกองทุนเข้มแข็ง1 บาทอยู่ เพราะว่าผมก็อุดหนุน อยู่แล้วก็เป็นเงินบริจาคเราก็เลือกใช้เอาอันไหนที่มันเบิกไม่ได้เราก็จะใช้เบิกจากส่วนนี้เอาก็จะมีเงินอยู่ก็เลยรีบทำพอระหว่างทำเนี่ยเราก็เข้าไปทางด้านหมอเอ๋นะครับที่โรงพยาบาลก็มาช่วยดูแลว่าน่าจะซื้ออะไรต้องปรับปรุงทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องขยะเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ออกซิเจน ปลายนิ้วเรื่องอันนี้เสร็จซึ่งที่อื่นเขาไม่มีแต่ผมมองว่าถ้าเกิดผมซื้อเร็วผมซื้อได้ถูก
อืม
ตอนนั้นซื้อ280 บาทตอนนี้1,000
อ๋อ
ใช่ป่ะเป็นปริมาณกับ supply มันไม่ได้แล้วผมก็รีบซื้อก่อนแล้วก็มีของตุนเพราะเราดูแล้วว่ายังไงโรงพยาบาลก็ไม่มีทางแจกได้ครบ
<laughs> เออ
ครับก็เลยทำ มาจนประสบความสำเร็จได้ถึงวันนี้ก็ได้ ทุกบ้านใหม่ทุกคนทุกหน่วยงานช่วยกัน
อ่า
แล้วก็ครับ
ถ้าตอนเนี้ยนายกต้องถามว่า เราสามารถดูแลทั่วถึง แล้ว คุมอยู่ไหมฮะตอนนี้
คือตอนนี้เนี่ยคือตอนนี้เรามีความหวังลึกๆว่า ของเราเนี่ยจะปิดจ็อบที่กันยา
อ๋อ
คือสาเหตุที่ปิดจ็อบที่กันยาหมายความว่า คือตอนนี้ พอ ATK เข้ามาเนี่ยเราซื้อเลยเราซื้อเป็นเจ้าแรกเลย200 300มีผู้บริจาค100 350พอคนไหนติดหมู่บ้านเสี่ยงเราส่งน้องนัดทุกวันอาทิตย์
ครับ ครับ
สวอป ที่เรื่อยที่บสตเราเก็บไปเรื่อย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 คนไหนติดเราแยกโรคคนไหนติดเราแยกโรค แล้วเราจะซื้ออีกแต่ตอนนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมให้อสมเนี่ย ได้เช็คคนที่ กลุ่มเสี่ยงคือมาจากโรงงานไปแล้ว หลังจากสิ้นเดือนนี้เนี่ยพอตรงนี้คลี่คลาย ผมจะให้อสมตามแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะให้มาตรวจเพราะเท่าที่ดูเนี่ยมาจากโรงงาน ผมเช็คชื่อคนที่ทำโรงงานไปหมดแล้วเดี๋ยวก็จะลงว่าอาทิตย์นี้ใครเสี่ยงมาใครเสี่ยงมาเพราะว่าผมมีเป้าหมายว่าผมจะซื้อทั้งเงินผมเองและเงินบริจาคให้ได้1,000 ชุด ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว300 แล้วตอนนี้โรงพยาบาลทางอำเภอเนี่ยส่งมาให้รพตอีก200เท่ากับผมมี500แล้ว
ครับ
ถ้าผมมีอยู่1,000 ชุดแสดงว่า 5,000 คนผมได้1 ใน 5ผมคิดว่าผมเอาอยู่
ถ้าจะคุมอยู่
ต้องใช้เชิงรุกเท่านั้น
ต้องสู้เชิงรุกเท่านั้น
ครับแล้วก็อบต.บ้านใหม่ก็ทำสิ่งนี้มาตลอด แล้วตอนนี้พอเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว เลยครับ นายกมองการไกลไปว่า ถ้าน้ำมาท่วมอีก จะทำยังไงนู่นไปงานอื่นแล้วนะฮะ <laughs> เห็นไหมครับ นี่คือหัวของผู้บริหารที่ไม่หยุดนิ่งนะครับทุกปัญหา ทำซะก่อนที่ปัญหามันจะเกิดขึ้น แม่นบอ
แม่น
แมน
<laughs> นี่คือผลดีของคนที่ชื่อคำรณใช่ไหมฮะ <laughs> เป็นนี้ทุกคนแหละ
Everyone, are you okay?
Yes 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 นี่
Yes, yes.
บ้านใหม่ใครๆก็ชอบหรือคุณจะตอบว่าไม่ชอบบ้านใหม่ เมื่อเขาทำดีชีวิตสดใสอบต.บ้านใหม่ของเรานี่นะมันสมราคาจริงๆนะกู
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ